สวัสดีเพื่อนๆนานาทุกท่านผมเนชนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนานาทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะมาจากทาง Facebook หรือ TikTok หรือว่าจากทาง YouTube เนี่ยดันคลิปผมขึ้นไปให้เพื่อนๆนานาได้เห็นนะครับ ก็ ถือว่าเราเป็นคนตกปลาคนหาปลา ด้วยกันนะครับก็อยู่ใต้ผืนฟ้านี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัวคนหาปลานะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมา แนะนำหมายธรรมชาตินะฮะที่เป็นหมายคลอง ธรรมชาติที่อยู่ลาดบัวหลวงนะครับตัวนี้จะชื่อว่า คลองลากค้อนนะครับจะต่อมาจากคลองเจ๊กฮะคลองตัวนี้ก็จะยิงยาวตั้งแต่ ลาดหลุมแก้วไทรน้อยนะตรงมาถึง ลาดบัวหลวงนะครับ ก็จริงๆคลองนี้ก็จะเป็นเส้นแบ่งของปทุมธานีกับไทรน้อยนะครับนนทบุรีนะฮะ เส้นนี้ตอนนี้เนี่ยเส้นนี้ค่อนข้างที่จะ คลองค่อนข้างที่จะลึกขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ที่น้ำเกือบจะท่วมเนี่ยก็ได้มีการขุดลอกคลองเพื่อทำเป็นคันกั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำท่วม พื้นที่ของพื้นที่การเกษตรต่างๆนะฮะ แล้วทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ในการจอดรถมากขึ้นนะครับ ก็จุดนี้ที่ผมตกเนี่ยฮะก็จะเป็นฝายกั้นน้ำเนาะ ตรงนี้ผมก็จัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ เพื่อนๆนานาที่ถามถึงรีวิวร่มนะครับก็ในคลิปนี้จะมีรีวิวจากสถานการณ์จริงนะฮะ หลังจากนี้ลมจะแรงนะครับอาจจะต้องขออภัยในความลมแรงมากนะครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็น เหมือนฝาย ประตูน้ำนะครับ ที่จะเปิดไปที่ ท้องนานะครับ แล้วพอดีเนี่ยตอนที่เขาลอกคลองเนี่ยเขาก็ทำพวกเนี้ย ทำทางเหมือน ผมว่ามันดีนะมันยื่นเข้าไป ประมาณ1/4ของ 1/5นะครับของตัว ลมแรงมากนะครับ ของตัว คลองนี่นะฮะ ก็นี่ชื่อว่าคลองลากค้อนนะ ตรงไปเนี่ยก็จะเป็นลาดบัวหลวงนะครับตรงจุดที่ผมยืนเป็นลาดบัวหลวงนะ ถ้าเลยสะพานทางโน้นไปก็จะเป็นลาดหลุมแก้วนะครับ โอเคพอมันยื่นไปปุ๊บเนี่ย ถามว่าหมายตรงนี้ดีไหมก็เขาเพิ่งทำขึ้นมานะฮะก็น่าจะเป็นแหล่งอาหารที่เพิ่งจะ เกิดขึ้นนะ แต่ว่าข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือว่าเราอยู่จุดเนี้ย แล้วเราตกเข้าไปเนี่ย ถ้าเราตกคัน4 เมตร 5เนี่ยก็เกือบจะ ถึงกลาง คลองเลยนะ ถ้าตก5463เนี่ยผมว่าถึงกลางเลยนะ ซึ่งตรงจุดนั้นน่ะน้ำมันจะลึกนะครับ แต่วันนี้มันเป็นหมายน้ำไหลนะก็จะตกน้ำไหลนะครับ เพราะว่าจุดที่ปลาลึกก็น่าจะมีปลาตัวใหญ่ให้เรานะ อาจจะไม่ได้ต่อทั้งวันนะครับ แต่ถ้าตกไม่ได้จริงๆน่าจะตกตรงนี้ หรือว่า ตรงนี้นะครับที่จะเป็นจุดที่ ไม่มี น้ำจะไม่ไหลแรงนะครับจุดที่เป็นแอ่งนะฮะ แต่วันนี้ผมเลือกจะตกตรงนี้ ดีกว่ามากกว่านะครับ เพราะว่าอยากตกช่วงกลางๆบ่อนะไม่ใช่บ่อสิจะตกช่วงกลางๆของคลองนะ โอเคให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม กางอุปกรณ์ครับวันนี้มี ตัวบัลลังก์มาด้วยนะเพราะว่าพื้นมัน ลาดเอียงนะครับ ตั้งกระติกยากนะโอเค
ตัวนี้ผมจะกางอุปกรณ์ตัวบัลลังก์ให้กับสำหรับเพื่อนๆนาๆที่ยังเป็นมือใหม่นะครับส่วนถ้าเพื่อนๆนาๆที่ ใช้เป็นใช้คล่องแล้วเนี่ย แนะนำผมได้นะครับถ้าจุดไหนที่มันผิดพลาดนะฮะ ก็เผื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่กำลังจะซื้อบัลลังก์นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเป็นกรอบภาพในความเร็วระดับ 5 นะครับ จะไม่มีคำบรรยายนะนาๆดูเป็น guideline ก่อนนะครับเพราะว่าสังเกตที่คอผมเนี่ยจะมี GoPro อยู่ตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ภาพซ้ำภาพใกล้นะฮะเพื่อจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ จะมีคำอธิบายอยู่ข้างในอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนเพื่อนๆนาๆที่ทำเป็นแล้วเนี่ยสามารถกรอไปอีกสักประมาณ5 นาทีหรือกรอผ่านตรงนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้า สะดวกก็ดูก็ได้นะครับเพราะ จะได้แนะนำผมนะฮะว่าตรงไหนที่มันผิดพลาดเนาะ ตรงนี้นะเพื่อนๆดูเป็น guideline ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปดู มุมใกล้จาก GoPro อีกทีนะฮะ
ดูแล้วกันนะครับว่า มันการใช้แบบไหนนะสำหรับมือใหม่คือผมก็มือใหม่อ่ะ ถ้าคนที่มี ใช้เป็นแล้วเนี่ยท่านตรงไหนผิดพลาดก็แนะนำกันได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนาะเรา จะมีบานพับอยู่ตรงนี้ นะครับ เนี่ย มาแบบนี้ใช่ไหมเรากางปุ๊บ นี่นะ เอาตัวล็อกตัวนี้ออกนะไม่ใช่บานพับตัวล็อกเนาะกางออกปุ๊บ ครับ โอเคมันจะเป็น ขี้ดินรอบที่แล้วนะผมยังไม่ได้ล้างนะครับ โอเคก็สังเกตว่ามันจะมี ขาอยู่4อันเนาะ ก็ถอดขามาก่อนเลย ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นบานพับของ นี่ฮะบานพับของตัวบัลลังก์ตัวนี้ นะ พอเรากางปุ๊บเนี่ย เรามา เนี่ยนะ ใช้ตรงนี้แล้วก็ สไลด์ตัวนี้เข้าไปนะครับ แผ่นเหล็กที่อยู่ในนี้มันก็จะ ไปล็อกไว้ให้เรา บัลลังก์เราไม่พับนะครับ โอเคระหว่างที่เราทำเนี่ย ตัวร่มก็จะไปแล้วนะ หวังว่าจะไม่ไปนะโอเค มาทางนี้มา เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ เนี่ยเราก็ไปแล้วก็ล็อกไว้โอเค เดี๋ยวผมขอไป เก็บร่มก่อนนะไปแล้วไปแล้ว วันนี้ลมแรงนะครับเมื่อคืนฝนตกนะฮะตอนนี้ผมถามลุงแล้ว ตก ทั้งคืนนะ น่าจะพายุเข้า โอเค ก็ วางก่อน นะ พอเรากางเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ขาได้เลยนะฮะ ตอนจะใส่ขาเนี่ย นี่ครับตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกนะ คลายตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตามตัวนี้ขึ้นตัวนี้เสียบเลยนะ โอเคเนี่ย ก็ใส่ให้ครบทั้ง4ด้านนะครับ โอเค นี่ก็ถือว่า ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เรายังไม่ล็อกนะเดี๋ยวเราปรับระดับก่อนนะครับ ระหว่างปุ๊บก็โอเค
ผมจะกรอภาพให้เร็วขึ้นนะครับไม่งั้นคลิปนี้1 ชั่วโมงก็ไม่จบนะฮะ ก็ เราก็ปรับหาระดับของแต่ละขานะครับวิธีการปรับระดับก็คือเราจะต้อง ดันลงดันขึ้นไอตัวแผ่นเหล็กที่สามารถปรับระดับได้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ ดันขึ้นลงประมาณนี้ฮะตามในคลิปเลยนะครับ
แน่นหนานะ ขึ้นนิดนึง โอเคฝั่งนี้ โอเคถ้าเราดูแล้วมันมั่นคงนะครับเราก็มาไล่ ขันตัวนี้นะครับกันไว้หน่อยนะ นี่ตัวนี้ไม่ขันก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าขันมันจะ safety ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเค
Safety อีกชั้นหนึ่งนั้นหมายถึงว่าถ้าเกิดตัวล็อกมันชำรุดหรืออะไรเนี่ยตัวนี้ก็ยังสามารถช่วยพยุงเราได้นะครับ ก็เราควรจะขันไว้ให้แน่นนะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดกับหมายธรรมชาตินะฮะ
จะลองขึ้นไปกระโดดให้ดูนะ โอเค ก็ กระติกขึ้นได้เลยนะครับ ติกแล้วก็ไม่ต้องปรับเลยนะครับเพราะระดับมันได้แล้วนะครับ
ก็ใกล้จะได้เวลาบรรเลงแล้วนะครับเรามาผสมอาหารกันก่อนนะฮะก็อาหารของเราก็วันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับก็ไผ่เขียวกับขนมปังนะฮะ
นี่ครับ
ก็เพิ่มเติมอีกอย่างนึงเข้ามาคือเหยื่อใยนะครับในคลิปจะมีให้ดูนะครับผม
กับตัว
ตัวนี้ก็ประกอบอุปกรณ์ทั่วไปนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆนะคนไหนที่ไม่เป็นเนี่ยถามมาได้นะครับจะทำคลิปสอนหรือว่าคลิปแชร์อีกทีนึงนะฮะ ก็ขนมปังไผ่เขียวนะครับก็เพิ่มเติมคือเหยื่อใยอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ
ก็อาจจะใส่เยอะหน่อยนะครับ
เหตุผลก็คือว่าผมจะปั้นอาหาร2ก้อนนะครับก็คือผมจะตกในแบบเดิมแบบนี้ฮะที่เป็นขนมปังกับไผ่เขียวอย่างเดียวนะฮะแล้วก็เป็นขนมปังไผ่เขียวแล้วก็เหยื่อใหญ่นะครับ เพราะตรงจุดนี้เนี่ยเป็นหมายน้ำไหลเนาะเพราะหมายน้ำไหลเนี่ย ไม่สามารถที่จะอ่อยได้นะครับเราเลยต้องเลือกตกแบบใดแบบหนึ่งเลยนะฮะน้ำไหลผมจะไม่อ่อยนะก็จะตกเลยนะครับผม และนี่ก็คือรีวิวจริงจากสถานการณ์จริงนะครับ เมื่อคืนนี้มีพายุนะฮะ วันนี้ก็ว่าอากาศดีแดดไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าลมแรงมากนะครับ ตัวนี้สามง่ามใหญ่ปกติกว่าปกตินะ ไม่ใช่ที่ตัวที่แถมกับร่มนะครับ ก็เลยทำให้ร่มเนี่ยไม่ได้ปลิวไปนะ
พับกลับมาให้ดู
เดี๋ยวเราจะคืนรูปด้วยการเอาไปต้านลมนะครับ
ทนมากเลยนะครับตัวนี้แนะนำนะ
เราสังเกตโครงสร้างของร่มนะครับ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างต่างๆไม่ดีเนี่ยร่มตัวนี้น่าจะหักหรือว่าขาดไปแล้วนะครับ
ก็แนะนำ มีเนชมีขายนะครับแล้วก็
ก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้นะฮะ
โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเราก็ย้อนลมกลับไปนะแล้วมันก็จะพับกลับมา ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นไหม นี่ โอเคครับ ตอนนี้ของหมดนะ ก็เริ่มจากตัวเหยื่อใหญ่กันนะครับ พอเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งถ้าทุ่นนิ่งอะไรนิ่งแล้วเนี่ยเราค่อย ปลาเข้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยเข้าฝูงเนี่ยเราค่อยใช้หนวดเหยื่อนุ่นนิ่มนะครับ ไป โอเค ผมจะปิดกล้องแล้วนะครับเดี๋ยวรอปลาเข้าก่อนค่อยเปิดนะครับเมมผมมีเมมมันมีจำกัด นี่ก็มี <laughs> ผักตบนี่แหละนะครับ ถ้ามากองตรงนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงนะ มีลมที่แรงยังไม่พอนะครับนี่มาแล้วครับ
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ตั้งตกต่อได้เลยนะครับ ก็โชคดีมากนะครับ มีลุงที่อยู่แถวนั้นนะฮะ เขาชวนกินดื่มกาแฟนะครับ เพราะเขาเห็นผมมาประมาณ 2-3 รอบนะฮะ ก็กดกล้อง GoPro ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า GoPro 9 เนี่ยสามารถปิดเครื่องแล้วก็กด ถ่ายโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับ ก็จะเป็นข้อดีที่ผมเลือกซื้อตัวนี้มานะครับ เพราะว่าถ้าปลาที่ตัวไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ย เราสามารถได้ดู action ของคันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ได้ใช้แล้วครับได้ใช้แล้ว เอ้ยกระชังของนี่นะครับกระชังของเลชเองครับ สุดยอด ตัวนี้เสียดายมากเลยครับชัดที่สุดตั้งแต่ตกมาเลยนะ โอ้ย ต้องมาไล่ลบคลิปเก่าออก หลังจากคลิปนี้ ไล่ลบจากคลิปนี้ไปอีก2คลิป ไม่งั้นไม่ได้ถ่ายแน่วันนี้ โอเคไป
ก็อนาคตของพวกเรานะครับ ทั้งซิ่งทั้งมีคันเบ็ดเหยื่อปลอมอยู่ข้างหลังนะครับ
แก๊งเด็กตกปลานะครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ ก็มื้อเที่ยงของผมนะครับ หรือว่านักตกปลาหลายๆคนน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เราบางทีผมก็ไม่กินข้าวเที่ยงด้วยนะฮะ ก็ ช่วงเช้าได้ตกตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ได้แค่ตัวเดียวฮะ พอพักเที่ยงเสร็จเราก็มาเริ่มตกต่อเลยนะครับ อันนี้ก็หลายไม้แล้วนะครับ กว่าเราจะได้ตัวนี้มานะฮะ ก็ถือว่าไซส์ใช้ได้นะครับสำหรับหมายธรรมชาติที่
สุดเลยครับ
ค่อนข้างขุดปลาได้ยากอยู่นะครับ
ผมก็จะได้ตัวที่สอง
ก็ไซส์ทอดเลยครับตัวนี้ ฉากวัดปลาหลังจากนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ เพื่อความสมจริงนะฮะดูได้เลยนะครับผมใช้เหยื่อสุดพิเศษนะครับ
ต่อเลย ก็จะลองใช้เหยื่อตัวนี้นะครับ เหยื่อที่ผสม ข้าวเหนียวปิ้งนะยัดไส้กล้วย ก็ลองดูนะครับ <laughs> เผื่อจะมานะเผื่อปลาชอบ โอเค อ่ะ ตอนนี้น้ำนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ ไม่ใช่ปลาลากนะ โอ้โห โดนเลยครับตัวแรก ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ใช้ได้จริงๆ เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว นี่นะครับอาหาร ไปต่อ
ก็สรุปวันนี้นะครับมาถึงประมาณ9โมงนะครับกว่าจะกางอุปกรณ์เสร็จก็ถ่ายคลิปอะไรต่างๆเสร็จก็เกือบ10โมงนะครับก็ไปนั่งจิบกาแฟคุยกับลุงแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ช่วงเช้าก็ได้แค่ตัวเดียวนะแล้วก็กินข้าวเที่ยงปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นก็ได้อีก2ตัวนะครับตามที่เห็น แล้วก็มีสายเข้านะครับก็ต้องกลับก่อนเวลาครับก็กลับประมาณบ่าย 2นะครับวันนี้ สรุปวันนี้ได้แค่ กี่ตัวไปดูในกระชังกันครับ
我有โรงงาน我来钓鱼哎，他妈下午看工作，下午就去了。วันนี้กลับก่อนเวลานะครับ ก็ ดูผลงาน ผลงานวันนี้นะครับ 3 ตัว ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ เพราะว่าน้อยไป อายเขา
ได้ปลาหรือไม่ได้ปลาก็ไม่สำคัญนะครับ แต่บางทีได้ปลาน้อยเราก็ต้องปล่อยบ้างนะฮะก็ ไม่อยากเข้าตลาดนะครับ ก็สวัสดีครับ ผมเดชครับ ฝากเพื่อนๆนะกด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ